กันแดด Pureclair SPF 50 บวกบวกบวกตัวนี้นะคะ เนื้อบางเบา ซึมไว ไม่มัน ไม่วอกสำหรับใครที่แพ้ง่ายนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์อย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสี ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารกันเสียต่อการเป็นมะเร็ง รวมไปถึงนะคะ ไม่มีน้ำมัน ไม่ทำให้ผิวของเรานะคะ เป็นสิวอุดตันอย่างแน่นอนเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเขายังช่วยให้ผิวของเรานะคะ ขาวกระจ่างใส ช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่ รวมไปถึงนะคะ ตัวนี้นะคะเขายังมีวิตามินอ e ที่ช่วยบำรุงให้ผิวของเรานะคะ ชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ลดรอยจุดด่างดำต่างๆ และแถมยังช่วยลดอาการอักเสบผิวจากหลังการโดนแดดอีกด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะยังปกป้องริ้วรอยจุดต่างๆนะคะ ชะลอนะคะ ให้ผิวของเรานะคะ อ่อนวัย รวมไปถึงนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรง ต้านมลภาวะได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ Pureclair นะคะ สามารถนะคะ ติดต่อช่องทางลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ